สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง PN พาบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็เป็น EP ที่ 150 แล้วนะพี่นะมีพระบ้านมาแบ่งปัน 1 ชุดเหมือนเดิมเลยครับผมองค์ละ 150 บาทครับผมพร้อมส่งทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะพี่นะแต่ถ้าพี่ๆได้รับ 2 องค์ก็ลดเหลือ 200 บาทเหมือนเดิมเลยครับผม ส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทร 0824804746 ครับผมส่วน ID Line ก็จะเป็น POPCORN 2533นะพี่นะหรือว่าจะแอดเป็นทางเบอร์โทรก็ได้ครับผมได้ทั้ง 2 ช่องทางเลยวันนี้เดี๋ยวลองเลือกรับชมกันดูก่อนนะพี่นะเผื่อจะถูกใจไหนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะเดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นพระสมเด็จรายการที่ 1 เลยครับผมนี่ จะเป็นพระสมเด็จรายการที่ 1 นะครับผมนี่ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะหรือว่าถูกใจตรงไหนแล้วชอบใจตรงไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผม2 องค์ 200 บาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยนะพี่นะ นี่ครับองค์นี้หมายเลข 1ครับผม นี่ครับ นี่องค์นี้หมายเลข 1นะพี่นะนี่ครับพระสมเด็จหมายเลข 1ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลข 2รูปหล่อหลวงพ่อเงิน นี่ครับ หมายเลข 2ครับผมองค์นี้ นี่ครับ เป็นรูปหล่อพ่อเงิน หมายเลข 2นะครับผม นี่ครับองค์นี้หมายเลข 2ครับผม ต่อไปเป็น หลวงพ่อเอี่ยมครับผมเป็นเหรียญข้าวหลามตัดหลวงพ่อเอี่ยมหมายเลข 3นะครับ เหรียญข้าวหลามตัด หลวงปู่เอี่ยม นี่ครับ หมายเลข 3ครับผมองค์นี้ นี่ครับองค์นี้หมายเลข 3นะ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยหมายเลข 4ครับผม นะครับ เหรียญหลวงพ่อกวย นี่ ปี 21หลังหนุมานครับผมนี่ นะครับหมายเลข 4ครับผมองค์นี้ ต่อไปเป็นปู่ทวดพิมพ์พระรอดหมายเลข 5นะครับ ปู่ทวดพิมพ์พระรอด นี่ หมายเลข 5นะครับผมองค์นี้ นี่ครับหมายเลข 5ครับผมองค์นี้ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนหมายเลข 6ครับผม เหรียญหลวงปู่หมุนวัดบ้านจาน นี่หมายเลข 6นะพี่นะ นี่ครับองค์นี้หมายเลข 6ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลข 7ครับผม นะครับ นี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลข7นะพี่นะองค์นี้ ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินอีกหนึ่งองค์หมายเลข8ครับผม นี่ครับ องค์นี้หมายเลข8นะพี่นะ นี่ครับ นี่หมายเลข8ครับผมองค์นี้ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดหมายเลข9นี่เหรียญหลวงปู่ทวด เสียนโตนะพี่นะนี่ โตหลังจานทิมครับผมหมายเลข9นะครับผมเหรียญนี้ นะครับหมายเลข9ครับผมนี่เหรียญนี้ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข10ครับผม นี่ครับ จะเป็นพระสมเด็จ หมายเลข10ครับผมองค์นี้ นี่ครับองค์นี้หมายเลข10ต่อไปเป็นนาคปกหลวงปู่ทิมหมายเลข11นะพี่นะนี่ นาคปกหลวงปู่ทิม หมายเลข11ครับผม นี่ครับ นาคปกหลวงปู่ทิมองค์นี้หมายเลข11นะ ต่อไปเป็นปู่ทวดหลังเตารีดหมายเลข12ครับผม เป็นปู่ทวดหลังเตารีด นี่ครับ หมายเลข12ครับผม นี่ครับองค์นี้หมายเลข12ต่อไปเป็นชินราชอินโดจีนหมายเลข13ครับผม นี่ ชินราชอินโดจีน นี่ครับ นี่หมายเลข13นะครับผมองค์นี้ ต่อไปเป็น ขุนแผนเนื้อดินหมายเลข14ครับผม นี่ ขุนแผนเนื้อดินนี่ครับ นี่ หมายเลข14นะครับผมองค์นี้หมายเลข14ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข15ครับผม นะครับองค์นี้หมายเลข15ต่อไปเป็นพระกิ่งหมายเลข16ครับผม ครับ จะเป็นพระกิ่ง นี่ หมายเลข16นะพี่นะ นี่ครับ นี่กิ่งดังนะพี่นะองค์นี้หมายเลข16ต่อไปเป็นเหรียญ25ศตวรรษหมายเลข17ครับผม นี่เป็นเหรียญ25ศตวรรษ นี่เหรียญนี้หมายเลข17นะ นี่ครับ นะครับหมายเลข17ต่อไปเป็นขุนแผนเนื้อดินหมายเลข18ครับผม นะครับ ขุนแผนเนื้อดิน หมายเลข18นะ นะครับ องค์นี้หมายเลข18ครับผม ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลข19รูปหล่อหลวงพ่อเงิน นี่ครับ หมายเลข19ครับผมองค์นี้หมายเลข19ต่อไปเป็นหมายเลขที่20ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ นะครับ หมายเลขที่20เป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ครับผม นี่ หมายเลขที่20ครับผม ต่อไปเป็นสมเด็จโพย้อยหมายเลขที่21นะครับ สมเด็จโพย้อย นะครับหมายเลขที่21ครับผม ต่อไปเป็นปู่ทวด100 ปีหมายเลขที่22นี่ เป็น100 ปี นะครับ ปู่ทวดหลังเตารีด100 ปีหมายเลขที่22ครับผม ต่อไปเป็นปิดตาหมายเลขที่23ครับผม นี่ ปิด ตาหมายเลขที่23นะครับองค์นี้หมายเลขที่23ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่24ครับผม นี่ครับองค์นี้หมายเลขที่24ต่อไปเป็นพระกิ่งหมายเลขที่25ครับผม นี่ครับ จะเป็นพระกิ่ง นี่ครับนี่ หมายเลขที่25นะนี่ กิ่งดังครับผมองค์นี้หมายเลขที่25ต่อไปเป็นหมายเลขที่26ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะครับผม นี่ เหรียญหลวงปู่โต๊ะ หมายเลขที่26นี่ครับองค์นี้หมายเลขที่26ต่อไปเป็นหมายเลขที่27จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองครับผมนี่ เหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลอง นะครับ หมายเลขที่27ครับผมองค์นี้ นี่ครับ ต่อไปเป็นพระสังกัจจายหลวงปู่โต๊ะหมายเลขที่28นี่ พระสังกัจจายหลวงปู่โต๊ะ หมายเลขที่28นี่ครับมีตะกรุดนะนี่มีตะกรุดหมายเลขที่28ครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ดูหมายเลขที่29นี่เหรียญหลวงปู่ดูวัดสแก หมายเลขที่29ครับผม นะครับองค์นี้หมายเลขที่29ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายครับผมจะเป็นปิดตาแบบนี้นะรายการที่30ด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้นะคะ นี่ รายการที่30ครับผม ด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้นะ เนี่ย นะครับนี่ รายการที่30ครับผมนะครับ แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมการไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรสอบถามกันก่อนกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ